ใครขับรถและโช้คไม่นิ่มตกหลุมมีเสียงดังมีน้ำมันเยิ้มที่กระบอกโช้คดูคลิปนี้ให้จบรับรองว่าหายแน่นอนครับผมก่อนจะไปดูวิธีการแก้ไขก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับก็อาการขั้นต้นนะครับที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนะครับก็คืออาการของโช้คหน้ารั่วนั่นเองนะครับเมื่อเราใช้รถเนี่ยตกหลุมตกบ่อนะครับหรือว่าซ้อนเกินน้ำหนักที่โช้ครับได้บ่อยๆนะครับประสิทธิภาพของน้ำมันโช้คนะครับก็จะเสื่อมสภาพลงนะครับผมค่าความหนืดต่างๆก็จะไม่ได้สัดส่วนของมันนะครับผมบวกกับว่าบางทีเราไปลุยหินลุยดินลุยฝุ่นนะครับซีลยางนะครับหรือว่าซีลโช้คนะครับก็อาจจะรั่วทำให้น้ำมันโช้คไหลออกมาหมดทำให้รถเราโช้คไม่นิ่มนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูวิธีการแก้ไขกันเลยครับโดยที่ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะคลายน็อตล้อหน้าออกก่อนนะครับผมโดยที่ข้างหนึ่งเนี่ยจะใช้ประแจเบอร์สิบเก้าส่วนอีกข้างหนึ่งจะใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะครับเราก็ขันล้อออกก่อนนะครับผม เมื่อเราคลายน็อตล้อแล้วนะครับให้เราเอามือยกตรงตะกร้าให้รถล้อหน้าลอยแบบนี้นะครับแล้วก็หาไม้หรือว่าเอาไม้หนุนนะครับไปรองตรง เสื้อของเครื่องรถนะครับผมเพื่อให้ล้อหน้าลอยเพื่อที่เราจะถอดล้อหน้าได้นั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะถอดล้อออกนะครับผม เราก็จะเอาบล็อกเบอร์สิบสองนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะใช้ตัว T ก็ได้นะครับผม ขันเจ้าตัวคาลิปเปอร์เบรกออกนะครับผม ขันเบอร์แปดนะครับผมออกนะครับเพื่อที่จะ เปิดเจ้าตัวฝาปิดกระบอกโช้คนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับผม ตรงนี้เมื่อเราขันน็อตเบอร์แปดออกทั้งสองตัวแล้วนะครับจะมีน็อตล็อกเจ้าตัวสายน้ำมันเบรกเนาะเสร็จแล้วให้เราดันขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดันขึ้นแรงๆเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นสลักด้านในตรงนี้สองตัวนะครับ ก็จะออกมาได้นะครับสภาพนี้ก็คือรั่วจน น้ำมันโช้คหมดไปแล้วนะครับถ้าจับดูสัมผัสก็จะเห็นได้ว่ามันๆนะครับผมนี้ก็เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปให้เราแกะทั้งสองข้างเลยนะครับต่อไปให้เราขันน็อตบังโคลนออกนะครับมุดมาดูด้านล่างนะครับบังโคลนนะครับจะเห็นน็อตสามตัวนะครับผมเป็นเบอร์แปดหมดเลยนะครับก็ขันออกได้เลยนะครับแนะนำไม่ใช้ตัว T หรือว่าชุดบล็อก ก็จะขันออกได้ง่ายนะครับหลังจากที่เราขันน็อตออกสามตัวแล้วบังโคลนก็จะร่วงลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราขยับแบบนี้เอาบังโคลนลงด้านล่างได้เลยนะครับพอเราถอดบังโคลนออกแล้วจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าโช้คเรารั่วแน่นอนนะครับตรงนี้มีน้ำมันติดเข้ามาที่ตัวแกนโช้คเลยนะครับเราก็ดูสภาพยางกันฝุ่นเนี่ยก็รู้เลยว่าโช้ครั่วแน่นอนแต่ต่อให้ของเพื่อนๆรั่วข้างเดียวเพื่อนๆก็จะต้องเปลี่ยนสองข้างนะครับถ้าผมแนะนำนะมันจะได้จบเพราะว่าน้ำมันที่เราเซตเข้าไปเนี่ยค่าความหนืดมันจะได้เท่ากันทั้งสองฝั่งมันก็จะได้ทำให้โช้คมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมตรงนี้จะสังเกตได้ว่าจะเป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับข้างละสองตัวผมจะแนะนำให้เพื่อนๆคลายเจ้าน็อตตัวบนออกก่อนนะครับผมแล้วจึงคลายน็อตตัวล่างจะทำให้ถอดง่ายด้วยนะครับผม อ่ะ แล้วก็ขันตัวบนออกเลยนะครับ แล้วก็มาขันตัวล่างนะครับ ข้างบนเนี่ยเอาออกไปได้เลยนะครับผม เพราะน็อตตัวบนเนี่ยจะเป็นน็อตตัวที่จะล็อกหัวแกนกระบอกโช้คไว้นะครับ ตัวบนเราจึงจะต้องไขออกให้หมดเลย เอาน็อตออกมาเลยนะครับผม ส่วนตัวล่างเนี่ยเราไขแค่ให้หลวมๆแล้วก็ให้คาไว้นะ ในระหว่างที่เราจะคลายน็อตตัวบนออกก็ให้เรามือจับโช้คด้านล่างเอาด้วยนะครับ เพราะว่าแค่เราคลายตัวบนออกเนี่ยก็คือโช้คมันก็พร้อมที่จะหลุดออกมาแล้วนะครับผม อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไขควงนะครับ กดเข้าไปที่ตรงหัว นะครับ หัวโช้คนะครับ แบบนี้แล้วก็ใช้ไขควงแบนนะครับ งัดสลัก กิ๊บล็อกตัวนี้นะครับ เอากิ๊บออกมานะครับ แล้วตรงนี้ค่อยๆปล่อยมือนะครับ เพราะว่าโช้คมันจะดัน อ่ะ แบบนี้นะครับ นี่ สองข้างเลยนะครับ ให้เราทำสองข้างเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็เทน้ำมันออกเลย จะสังเกตได้ว่า ไม่แปลกใจว่าทำไมโช้คถึง ไม่มีการซับใดๆนะครับ เพราะว่าน้ำมันไม่เหลือเลยนะครับ ทุกคนจะสังเกตว่าเมื่อผมคว่ำสปริงลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไม่มีน้ำมันเลย น้ำมันมันได้ไหลออกจนหมดแล้วนะครับ รั่วออกจนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเทให้ดูนะครับ ว่าฝั่งนี้มีหรือเปล่า ฝั่งนี้มีนิดหน่อยนะครับ แปลว่าฝั่งนี้รั่วไม่เยอะนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้จะ สังเกตได้ว่าไม่มีน้ำมันเลยนะครับผม เราก็กระแทกแบบนี้นะครับ ให้น้ำมันออกให้หมดนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องหาตัวเหล็กนะครับ ที่จะมาล็อกบูทด้านในของกระบอกโช้คนะครับผมก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณสี่หุ่น